สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน
Take me back down where cool water flows, y'all. Let me remember things I love. Stopping at the lower catfish back, walking along the river road at night.
คุณผู้ชมเคยประสบปัญหาเหมือนกันกับผมไหมครับว่ากับกางเกงยีนคู่ใจของเรานะฮะที่มีอันจะต้องจากลาเราไปซะก่อนนะครับแล้วการที่จะต้องหากางเกงยีนคู่ใจตัวใหม่เนี่ยมันก็ช่างยากซะเหลือเกินนะฮะครั้นจะกลับไปที่ร้านเดิมที่เคยผลิตนะฮะรุ่นนั้นก็เลิกผลิตไปซะแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมชักจะเริ่มเจอปัญหาเหล่านั้นแล้วนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่เมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปที่เว็บเพจหนึ่งนะฮะที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับปัญหาที่ผมกำลังเจอได้อย่างพอดีเลยครับ และแน่นอนครับว่าผมได้เจอสิ่งดีๆแบบนี้แล้วผมก็ต้องพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักพร้อมๆกันแน่นอนครับกับแบรนด์ Picker Works นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมออกมาไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยผมเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีใกล้ๆนี้เองนะครับใช่แล้วล่ะครับบางคนอาจจะคิดว่าแค่การตามหากางเกงยีนสักหนึ่งตัวเนี่ยผมถึงก็ต้องลงทุนออกมาถึงนนทบุรีแบบนี้เลยเหรอแต่สำหรับคนที่รักกางเกงยีนหลายๆคนแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเราได้กางเกงยีนคู่ชีวิตกลับไปมันก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดจริงไหมล่ะครับและสถานที่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ก็คือ Picker Works แห่งนี้นั่นเองครับ สำหรับที่ Picker Works แห่งนี้นะครับก็เริ่มต้นขึ้นมาจากบทสนทนาของการพูดคุยกันตามภาษาคนรักยีนส์นะครับระหว่างพี่โอกับพี่ชัดนะครับจากการเริ่มต้นการพูดคุยง่ายๆธรรมดาธรรมดานะครับอย่างเช่นว่าการชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากได้ผ้าแบบไหนทรงยังไงแล้วก็มีประโยคนึงตู้มออกมาเลยครับว่าแล้วทำไมเราไม่ทำสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดขึ้นมาเองล่ะก็เลยกลายเป็นโรงงาน Picker Works แห่งนี้นั่นเองครับ
วันนี้ขอมาอัปเดตข่าววงการไอทีบ้านเรากันบ้างนะครับ เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Acer เปิดตัวแนวคิด Acer We Have More นำผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการที่สามารถตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลากหลาย และ Acer เองยังได้จับมือกับ Intel และ Stallion เปิดตัว Acer Predator Mobile ซึ่งเป็นการผสมผสานนวัตกรรมไอทีและยานยนต์ เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ของการเล่นเกมครับ เรียกว่าเอาใจ hardcore gamer ตัวจริง โอ้โหทำเอาบรรดาพี่ๆนักข่าวฮะตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวแหละครับ งานนี้คอเกมพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับ สนใจลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.acer.com ครับ มาต่อกันที่อีกข่าวฮะกับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตโดยสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรกับบริษัท From Corporation ประเทศญี่ปุ่น และบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ร่วมผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย พัฒนาและต่อยอดในเชิงธุรกิจกับเจ้ารถยนต์ส่วนบุคคลพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลขนาดเล็ก 4 ที่นั่งที่มีการออกแบบตัวถังรถให้กันน้ำสามารถวิ่งได้ในสภาพน้ำท่วมขัง และยังสามารถชาร์จไฟในบ้านทั่วไปได้อีกด้วยแหละครับ สะดวกจริงๆครับ ก็ขอเป็นแรงใจฮะช่วยนักพัฒนาของไทยเราให้พัฒนาต่อยอดให้เกิดขึ้นได้จริง และใช้ประโยชน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าถ้าจะใส่กางเกงยีนให้สวยที่สุดต้องพอดีตัวเท่านั้นนะครับนั่นจึงเป็นที่มาของบริการตัดกางเกงยีนเฉพาะบุคคลนั่นเองครับ จะว่าไปแล้วนะครับบริการแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับหลายประเทศทั่วโลกก็มีบริการตัดเย็บยีนส์มาหลายสิบปีแล้วแม้แต่รีวายเองนะครับก็มีบริการที่ว่าเช่นกันครับแต่ถ้าพูดถึงบริการตัดเย็บยีนส์ผ่านเว็บไซต์ที่เป็นเรื่องเป็นราวมากที่สุดในขณะนี้เนี่ยรายใหญ่ๆอยู่ที่อินเดียเลยครับอย่างเช่น makeyourownjeans.com นะครับที่เราสามารถเลือกแบบผ้าและสีสันได้มากมายเลือกผ้าเสร็จปุ๊บก็เลือกกระดุมกระเป๋ากางเกงสีด้ายลายกระเป๋าเท่านี้ก็นั่งรอรับยีนส์ตัวใหม่ได้เลยครับส่วนจะพอดีกับตัวแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่การวัดตัวของเราแล้วล่ะครับอีกเว็บไซต์ที่คล้ายกันเลยก็คือ madetoorderjeans.com นะฮะซึ่งสามารถเลือกลักษณะของกางเกงยีนส์ที่เราต้องการได้อย่างละเอียดยิบเช่นกันแต่บริการที่น่าสนใจของเว็บนี้ก็คือ Jeans Cloning นั่นเองครับเหมาะสำหรับคนที่มียีนส์ตัวโปรดแต่หาซื้อใหม่ไม่ได้แล้วก็สามารถส่งยีนส์เข้าไปโรงเย็บเพื่อทำเลียนแบบออกมาได้ทันทีนั่นเองครับ ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาและยุโรปนะครับที่เปิดตัวใหม่ก็จะมี origins.us และ selfnation.ch นะครับซึ่งเสนอราคาแพงกว่าของอินเดียแน่นอนครับก็น่าจะเป็นไปตามต้นทุนการผลิตและวัสดุที่เลือกใช้นะครับ ตบท้ายกันด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะมีบทบาทในวงการแฟชั่นมากขึ้นนะครับนั่นก็คือการสแกนร่างกายแบบ3มิตินั่นเองครับแนวคิดที่ว่านี้ช่วยให้เราวัดสัดส่วนตัวเองได้อย่างถูกต้องรอบตัวในชั่วอึดใจเดียวเว็บไซต์อย่าง body.me นั้นผสานแนวความคิดดังกล่าวเพื่อช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อเสื้อผ้าจากแบรนด์ต่างๆเรียกได้ว่าค้นหาเสื้อผ้าตามไซส์และสัดส่วนของเราได้เลยครับ หรือเว็บไซต์อย่าง shapefifi.com นะครับที่แม้แต่จะไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อผ้า แต่ก็ทำให้เราได้เห็นความสามารถของเครื่องสแกนร่างกายแบบ 3 มิติได้ดีเลยทีเดียวครับ โดยเว็บนี้นะครับเปิดโอกาสให้เราเนี่ยใช้เครื่องสแกนร่างกาย แล้วสั่งพิมพ์ออกมาเป็นโมเดล 3 มิติ เรียกว่าโคลนนิ่งย่อส่วนกันมาแบบเหมือนเป๊ะ นี่แหละครับเทคโนโลยีในยุคนี้ล้ำจริงๆ
เราเป็นโรงงานผลิตด้วยออฟฟิศของแบรนด์ด้วยนะครับแล้วก็โชว์รูมด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะสามารถเข้ามาที่นี่และเห็นการตัดเย็บเห็นความ handcraft เห็น
อ่าฮะ
ขั้นตอนในกว่าจะได้กางเกงหนึ่งตัวทั้งหมดออกมาเลย
อืม